เพราะว่าเป็นคนที่แพ้นมวัว เวลาออกกำลังกายเนี่ยต้องหาโปรตีนที่เป็น plant based สิบ ปีที่แล้วอ่ะในบ้านเราเนี่ยยังไม่มีเลย เวลาจะทานทีก็ต้องขนกลับมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันอยู่ในหัวเราเลยว่าทำไมเราไม่มี product ที่เป็น plant based protein ที่ผลิตที่ไทย พอเป็นแบรนด์ของตัวเองเนี่ยเรากับหุ้นส่วนเราอ่ะก็คือช่วยกันคุยใส่ใจในทุกๆ detail แล้วทุกคนก็เป็นคนที่มีมุมมองที่มันต่างกันนะแต่เราก็มาตบๆเป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์เราออกมาอะไรเงี้ย
เจเจครับผมก็จะจริงๆผมทำฟิตเนสทำสายสุขภาพมาเกือบสิบกว่าปีแล้ว เราพยายามที่จะพัฒนา Product เนี้ยในสิ่งที่เราชอบกันเอง เราก็อยากจะได้สิ่งดีๆ แล้วเราก็จะเผื่อแผ่ให้คนอื่น เราก็พยายามจะพัฒนา Supplement Plant Based ไปเรื่อยๆครับ จริงๆ เราพยายามจะให้มันเป็นออร์แกนิกที่สุด packaging ต่างๆ ถ้าสังเกตเนี่ยมันก็จะตอบมีตอบรับจากตลาดว่าแบบน่ารัก จริงๆ เราอยากจะให้คนที่แบบได้ใช้แบรนด์เราอะรู้สึกดี รู้สึกชอบ แล้วก็แบบ enjoy ที่จะได้ใช้ PlantoMonster มีแตกลาย Product นอกจากโปรตีนอยู่แล้วครับ แต่ว่าจะอยู่ในคอนเซปต์ Supplement Plant Based ที่ทำให้คนสุขภาพดี ต่อไปก็คงน่าจะขยายไปต่างประเทศด้วยครับ จริงๆ ค่อนข้างที่จะแบบ search ในในอินเทอร์เน็ตว่าแบบมี fulfillment ที่ไหนบ้าง อยากที่จะเลือกคนที่เราไว้ใจได้ ลูกค้าจะได้รู้สึกดีได้ของเร็ว
แต่พอไปเทียบกับโรงงานแล้วเรายอมที่จะจ่ายเพิ่มขึ้น แต่ว่าตัดปัญหาการที่เราต้องมานั่ง worry เรื่องการขนส่งอีกเลย
ไอ้ตรงการแพ็คของส่งของจริงๆ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบ ใช้เวลาเยอะมาก เราก็เป็นสตาร์ทอัพก็ยังถือว่าทีมเล็กๆ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย MyCloud Fulfillment เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็ช่วยได้แบบเยอะมาก ประหยัดเวลาลดความยุ่งยาก
ก่อนที่จะมาใช้ MyCloud เราก็มีแพ็คเองกันบ้าง ตอนนั้นเนี่ยใช้เวลาแบบข้ามวันข้ามคืน แล้วพอมันมีมันมี MyCloud เราก็รู้สึกว่าตัดห่วงตรงนี้ไปได้เลย คือลูกค้าสั่งแล้วจบ เราไม่ต้องมานั่ง worry เรื่องการแพ็คของลูกค้าจะได้รับของไหม คือเราตัดปัญหาตรงนั้นไปได้เลย
ลดเวลาในการที่เราจะต้องมาดูเรื่องแพ็คของส่งของติดตามลูกค้าตรงนี้มันจะได้โฟกัสในเรื่องการตลาดเรื่อง Product หรือเรื่องอื่นๆได้ แค่ตรงนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่แบบใหญ่ละ ดีมากครับ